ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง M Auto Garage วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสโลกของแคมเปอร์ยุคใหม่กับ 2026 Mint Green Electric Tricycle Camper RV รถบ้าน 3 ล้อพลังงานไฟฟ้าดีไซน์ล้ำ สีเขียวมิ้นท์สุดสะดุดตาที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในกลุ่มคนรักการเดินทางและแคมปิ้งยุคใหม่ คันนี้ไม่ได้เป็นแค่พาหนะแต่คือบ้านเคลื่อนที่ขนาดกระทัดรัดที่รวมทั้งสไตล์ ความสะดวกสบายและความประหยัดพลังงานเอาไว้ในคันเดียว ตั้งแต่แรกเห็นต้องบอกเลยว่าดีไซน์ภายนอกของแคมเปอร์ 3 ล้อไฟฟ้ารุ่นนี้ให้ความรู้สึกทันสมัย สดใสและแตกต่างจากแคมเปอร์ทั่วไปอย่างชัดเจน โทนสีเขียวมิ้นท์เมทัลลิกให้ความรู้สึกสะอาดตา น่ารักแต่ก็ยังดูหรูหราในแบบโมเดิร์น เส้นสายตัวถังมีความโค้งมนช่วยลดแรงต้านอากาศ กระจกบังลมหน้าขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ ไฟหน้าเลดทรงเรียวยาวให้แสงสว่างคมชัดในเวลากลางคืน พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในเวลากลางวัน ล้อหน้า1ล้อและล้อหลัง2ล้อถูกออกแบบมาให้ยึดเกาะถนนได้ดีเยี่ยม ช่วยเพิ่มเสถียรภาพในการทรงตัวแม้จะเป็นรถ3ล้อ ด้านข้างของตัวรถจะเห็นประตูสไลด์ขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาให้ขึ้นลงสะดวก แม้จะจอดในพื้นที่แคบหลังคาถูกติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์สำหรับชาร์จพลังงานเสริม ช่วยให้คุณสามารถใช้ไฟฟ้าภายในรถได้โดยไม่ต้องพึ่งการชาร์จจากภายนอกตลอดเวลา ด้านหลังออกแบบให้เป็นพื้นที่เก็บสัมภาระเสริม พร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ทันสมัยที่ให้ทั้งความสวยงามและความปลอดภัย เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือบรรยากาศที่โปร่ง โล่งและอบอุ่นการตกแต่งภายในเลือกใช้โทนสีอ่อนตัดกับลายไม้ ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในคาเฟ่เล็กๆมากกว่าจะเป็นรถแคมเปอร์พื้นที่ภายในถูกออกแบบอย่างชาญฉลาดเพื่อใช้ทุกตารางนิ้วให้เกิดประโยชน์สูงสุด ฝั่งหนึ่งเป็นโซฟานั่งขนาดพอเหมาะ สามารถปรับเอนหรือปรับเป็นเตียงนอนสำหรับสองคนได้อย่างสบาย เบาะนุ่มรองรับสรีระดีไม่เมื่อยแม้ต้องนั่งหรือเอนเป็นเวลานาน อีกฝั่งหนึ่งเป็นมุมครัวขนาดกระทัดรัดแต่ครบครัน มีซิงค์ล้างจานเตาไฟฟ้าแบบพกพาตู้เย็นขนาดเล็กสำหรับแช่เครื่องดื่มและอาหาร ระบบดูดควันขนาดจิ๋วช่วยลดกลิ่นภายในพื้นที่ปิด ตู้เก็บของถูกออกแบบมาอย่างเป็นระเบียบ สามารถเก็บอุปกรณ์ครัวและของใช้ส่วนตัวได้อย่างลงตัว เหนือศีรษะมีตู้แขวนเพิ่มพื้นที่จัดเก็บโดยไม่ทำให้ภายในดูอึดอัด ระบบไฟภายในเป็นเลดแบบปรับระดับความสว่างได้สร้างบรรยากาศอบอุ่นในตอนกลางคืน และสว่างเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไป มีหน้าจอมัลติมีเดียขนาดกลางสำหรับควบคุมระบบต่างๆภายในรถไม่ว่าจะเป็นระดับพลังงานแบตเตอรี่ ระบบเครื่องเสียงระบบไฟและการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธและ Wi-Fi ภายในรถยังมีพอร์ต USB และปลั๊กไฟสำหรับชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครบถ้วน เรื่องของห้องน้ำถึงแม้จะเป็นแคมเปอร์ขนาดเล็กแต่ก็มีการออกแบบห้องน้ำขนาดกระทัดรัดแบบเปียกในตัว มีสุขภัณฑ์ไฟฟ้าฝักบัวน้ำอุ่น และระบบระบายน้ำที่ดีเยี่ยมเหมาะสำหรับการเดินทางระยะไกลโดยไม่ต้องกังวลเรื่องความสะดวกสบายพื้นฐาน ในส่วนของสมรรถนะ 2026 Mint Green Electric Tricycle Camper RV ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูง ให้แรงบิดที่มาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ออกตัว ทำให้การขับขี่ในเมืองคล่องตัวมาก ไม่ต้องรอรอบแบตเตอรี่ลิเธียมความจุสูงสามารถวิ่งได้ไกลประมาณ 180-220 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ขึ้นอยู่กับสภาพการใช้งานและน้ำหนักบรรทุก รองรับการชาร์จทั้งแบบปกติและแบบชาร์จเร็ว ใช้เวลาชาร์จเต็มประมาณ 4-5 ชั่วโมงสำหรับการชาร์จปกติและประมาณ 1-2 ชั่วโมงสำหรับระบบชาร์จเร็ว การขับขี่ทำได้ง่ายพวงมาลัยไฟฟ้าเบา และแม่นยำระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนมาให้ซับแรงสั่นสะเทือนได้ดี แม้จะขับบนถนนขรุขระก็ยังนั่งสบาย ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง 3 ล้อ พร้อมระบบช่วยเบรกฉุกเฉินและระบบควบคุมการทรงตัว ช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกการเดินทาง ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 90-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง ในแง่ของความเงียบต้องบอกเลยว่านี่คือเสน่ห์ของรถไฟฟ้าอย่างแท้จริง เสียงจากมอเตอร์แทบไม่มีทำให้การเดินทางเงียบสงบเหมาะสำหรับคนที่ต้องการความผ่อนคลายระหว่างทาง และยังช่วยลดมลพิษทางเสียงและมลพิษทางอากาศอีกด้วย ด้านความปลอดภัยก็จัดมาให้ครบไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยสำหรับผู้ขับขี่ เข็มขัดนิรภัยแบบ 3 จุดกล้องมองหลังเซ็นเซอร์ถอยจอด และระบบแจ้งเตือนเมื่อเข้าใกล้วัตถุ ระบบล็อกรถอัตโนมัติ และระบบกันขโมยแบบดิจิทัลช่วยเพิ่มความอุ่นใจเมื่อจอดรถค้างคืนในพื้นที่ต่างๆ มาถึงเรื่องราคาที่หลายคนรอคอยสำหรับ 2026 Mint Green Electric Tricycle Camper RV คาดว่าจะเปิดตัวในราคาประมาณ 650,000 ถึง 850,000 บาท ขึ้นอยู่กับออปชั่นและการตกแต่งภายในที่เลือก ถือว่าเป็นราคาที่เข้าถึงได้ง่ายเมื่อเทียบกับแคมเปอร์ขนาดใหญ่ทั่วไป และยังประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาวทั้งในเรื่องของพลังงานและการบำรุงรักษา เพราะระบบไฟฟ้ามีชิ้นส่วนเคลื่อนไหวน้อยกว่ารถเครื่องยนต์สันดาป ถ้ามองในแง่ของกลุ่มผู้ใช้งานรถคันนี้เหมาะมากสำหรับคนรุ่นใหม่ คู่รักหรือสายแคมป์ที่ชอบความคล่องตัว ไม่ต้องการรถขนาดใหญ่แต่ยังอยากได้ความสะดวกสบายครบๆ นอกจากนี้ยังเหมาะสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นเข้าสู่โลกของรถบ้านโดยไม่ต้องลงทุนสูงมาก สามารถนำไปใช้ทั้งทริปสั้นๆ ใกล้เมืองหรือทริประยะยาวก็ยังไหว จุดเด่นอีกอย่างของแคมเปอร์3ล้อไฟฟ้ารุ่นนี้คือความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ไม่มีไอเสียลดการปล่อยคาร์บอน และสามารถใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ช่วยเสริมระบบไฟภายในได้อีกด้วย นี่คือเทรนด์ของยานยนต์แห่งอนาคตที่ตอบโจทย์ทั้งการเดินทางและความรับผิดชอบต่อโลกใบนี้ โดยรวมแล้ว 2026 Mint Green Electric Tricycle Camper RV คือรถบ้านไฟฟ้าขนาดเล็กที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ สมรรถนะความสะดวกสบายและความคุ้มค่าเหมาะสำหรับคนที่อยากมีอิสระในการเดินทาง อยากตื่นเช้ามาเจอวิวภูเขาทะเลหรือป่าไม้โดยไม่ต้องจองโรงแรมไม่ต้องรีบร้อนแค่ขับรถไปในที่ที่ใจต้องการแล้วใช้ชีวิตให้ช้าลงอีกนิดหนึ่ง ถ้าคุณกำลังมองหาแคมเปอร์ที่ขับง่าย ประหยัดพลังงานดูแลง่ายและยังดูดีมีสไตล์บอกเลยว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และนี่แหละครับคือเสน่ห์ของ 2026 Mint Green Electric Tricycle Camper RV ที่เราอยากให้ทุกคนได้รู้จักกันในวันนี้ ใครที่ชอบแนวแคมเปอร์ไฟฟ้าแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามช่อง M Auto Garage ไว้ด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ